สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไปด้วยพักยก77นะครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นจริงๆครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดียังมีบอลลีกให้ตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับไปเริ่มที่เวลา 2:30 ฟุตบอลลีกลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับแบรสจะเปิดบ้านเจอกับสตราบูกแบรสเนี่ยมี21แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มแกลกมองฟุตมา 3-0 นะครับตัวหลักๆโรแมนคาสตินโยมาเทียสเปเรรากองหน้าเป็นสตีฟมูนี่นะครับกองหน้าชาวเบนินครับในขณะที่สตราบูกมี13แต้มเกมล่าสุดบุกไปแพ้แรงมา 1-2 ครับอิสมาเอลดูคูเร่คุมตรงกลางแนวรุกนำโดยตัวเก่าอย่างเควินกาเมโรเล่นกับเอ็มมานูเอลเอเมงกาหัวหอกชาวดัชนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันแบรสไม่แพ้นะครับในบ้านเสมอ 1-1 เกมเยือนบุกชนะ 1-0 คู่นี้ก่อนเกมเขามองแบรสเป็นต่อแน่ครับปัญหาของสตาร์บูคือฟอร์มการเล่นเลยครับ7นัดหลังสุดไม่ชนะใครส่วนแบรสกลับมาคืนฟอร์มนะครับชนะมาใน2เกมหลังสุดแถมสตีฟมูนี่กับคาสตินโยกำลังเล่นได้ดีครับเกมแบบนี้วัดใจแบรสเจ้าถิ่นจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูได้เชียร์แบรสนะครับ คู่ต่อมาเวลาเดียวกันไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเอเวอร์ตันจะเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลเอเวอร์ตันมี7แต้มเพราะว่าโดนหัก10คะแนนนะครับเกมล่าสุดเนี่ยบุกไปชนะฟอเรสต์มา 1-0 ชอนไดก็ไม่น่าจะเปลี่ยนทีมนะครับแกนหลักก็อีซ่ากานาเกแนวรุกอย่างอับดุลลายดูคูเร่มีเดอะไวท์แม็กนิวนะครับแจ็คแฮร์ริสันของหน้าเนี่ยก็มีตัวเลือกทั้งเบโต้หรือไม่ก็โดมินิกคาเวิร์ตเลวินนะครับเจอกับนิวคาสเซิล26แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะแมนยูมา 1-0 นะครับแต่ว่าปัญหาคือนิกโป๊ไปเจ็บดังนั้นเนี่ยมาตินดูบราฟกาจะได้ลงเล่นในคืนนี้นะครับที่เหลือก็บูโน่กีมาไรเจลลิงตันแนวรุกมิเกลเมรอนแอนโทนีกอร์ดอนกองหน้าอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วปรากฏว่านิวคาสเซิลเอาชนะไปกลับ 1-0 ในบ้านเกมเยือน 4-1 คู่นี้ก่อนเกมเขาก็ยังมองนิวคาสเซิลบุกมาเป็นต่อนะครับนิวคาสเซิลเนี่ยชนะ3จาก4เกมหลังสุดส่วนเอเวอร์ตันก็ชนะ3จาก5เกมนะครับเอเวอร์ตันเองก็ต้องดิ้นรนครับเพราะว่าโดนตัดไป10แต้มนะครับอย่างไรก็ตามดูแล้วเนี่ยนิวคาสเซิลเวลาเล่นในเกมแบบนี้มักจะเอาตัวรอดได้นะครับและจะว่าไปตัวเจ็บเริ่มที่จะหายกลับมาบ้างนะครับอาจจะมีตำแหน่งประตูที่เป็นดูบราฟกาแต่ว่าตำแหน่งอื่นๆเริ่มกลับมาครับดูแล้ววัดกันหมัดต่อหมัดยังดูหนักกว่าเอเวอร์ตันนะครับยังชอบไปที่นิวคาสเซิลครับผมมองว่าแย่สุดคือเสมอแต่ว่าลุ้นถึงบุกชนะ คู่นี้เชียร์นิวคาสเซิลนะครับปิดท้ายที่เวลา 3:00 ตรงไปที่บอลลีกฮอลแลนด์ครับเฟเยนูร์ดจะเปิดบ้านเจอกับโวเลนดัมเฟเยนูร์ด32แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับ PSV มา 1-2 ถือว่าเสียหายนะครับ3นารุกก็ลูก้าอีวานูเซก มีคาวินสเตนนะครับกองหน้าเป็นซานดิโอโกคิมิเนสหัวหอกชาวเม็กซิโกครับเจอกับโวเลนดัมมี 8 แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับสโวมา 0-5 นะครับมีแซกบูสดามอนมิรานีกองหน้าเป็นโรเบิร์ตมูเรนครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเฟนูดชนะไปกลับในบ้าน 2-1 เกมเยือน 2-0 นะครับคู่นี้ก่อนเกมเฟนูดเป็นต่อเยอะมากนะครับเอาง่ายๆโวเลนดัมเนี่ยแพ้ในลีกมา 3 เกมติดส่วนเฟยนูดการแพ้ PSV ถือว่าเสียหายนะครับถึงตรงนี้ตามหลัง PSV 10 แต้มครับดังนั้นเกมนี้ยังไงก็ต้องเร่งนะครับดูแล้วผมว่าเวเลนดัมเป็นทีมแจกแต้มและเวลาโดนเยอะด้วยครับวัดใจเฟยนูดครับจะการันตี 3 ประตูมีแน่ๆนะครับเกมแบบนี้วัดใจเฟยนูดครับสรุป 3 คู่นะครับชอบไปที่แบรสนิวคาสเซิลและเฟยนูดครับเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยสำหรับพักยก 77 แล้วก็อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซก้อยครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ